มาเร็วจังเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
โดนยัง
มีตามตัวเดียว
นะไอ้แม่น่ะ
ไอแมนไม่ว่าง
แม่ว่า
ไม่มี
ผมต้องปล่อยต้องวิ่งมาก่อนน้ำไม่ไหลเพลงนี้ผมต้องปล่อยไหล ตีมาจากทางไหนเนี่ย
ก็
ก็ตีไล่ขึ้นมา
จากสามแยกตรงนู้นนะ
อ๋อสามแยกข้างหน้าเนี่ย แต่ผมจะผมว่าไม่รู้ เพราะว่า ถ้าทวนน้ำตายหาแน่เลยต้องปล่อยไหล
ใช่
ผมไม่มีมอเตอร์ไซค์
ใช่แล้วคลองแคบด้วย
เหี้ยหวยไม่ถูกกันเลยเหี้ยถ้าคนถอยไปแล้ว ไอ้เราไม่ถูกเมียดันถูกเวน
<laughs> มีแต่ถูกผิดคน
ถูกโต๊ะเสียดาย
อือหือถ้าเต็มเต็มนะ
ถ้าร้อยคูณร้อยนะ
มีเหลือถึงเราว่าไง
เมียจ๋า
มีเหลือถึงเราว่าไง
อ้าวไม่ได้สามกลับเลย ไม่ได้ซื้อสามกลับ
เปล่าผมซื้อคูณ
โอ้
ได้ยัง
ได้แล้ว
ใช่นี่
หืม
ใช่ ใช่ทางลง ไหล
อืม เหน็บแล้วนั่นเนี่ย แม่งยังจะแลบออกมาอีก
อะไร เฮ้ยหัว
บันไลไส้ อยู่ อยู่แล้ว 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 เร็ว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 
อยู่แล้ว
เฮ้ยเสาเสาเสา
อยู่แล้ว
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย
แคบด้วย
โอ้ ปลาดุกปลาดุก
ร้อย
โอ้โห
เอา สวย
โอ้ เหี้ย โอ้โห ไป ปลาดุกปลาดุก ครับ
ประมาณ7 โลได้
ไม่ถึงไม่ถึง
6-7 โลอ่ะ
โอ้โหนี่หักเลยว่ะ
โอ้
ชะโดครับ ครับ พี่ซ้อนหักเลย พี่ซ้อนมันบิดไปบิดมามันถึงซ้อนไม่ได้ที ครับตายเนี้ย กันผมไม่โดน
กับตอนเดี๋ยวตกเกิน
หกขึ้น
ราชาโป้
ลวกจิ้มครับ ครับ
ค่ะ
หกกว่านะตอนนี้
พูดคำพูดคำมันฟังไหม
หกกว่าหกกว่า
ไม่วัดเลย แม่งกันละมุดเลยอะ
กัดของผมไม่โดนครับ นะฟ้าตีซ้ำโดนเลยครับ
หล่อแล้วนะ
รอแล้วเนี่ย
งัดอย่างเดียวครับ
ยังไม่ตาย เยอะ
ผมได้
<laughs> จะมุดเสาตั้งหลายที
ได้ตรงไหนเนี่ย
เนี่ยใต้สะพานเนี่ยครับใต้ทางเดิน เท่าไหร่
ยังไม่ค่อยอยู่เลย
พี่เรา ดีๆระวังมัน ใส่สวิงไหม
<laughs> มันฟันคมครับพวกนี้
แต่คลองนี้มีเยอะนะชะโด
ครับครับ เมื่อกี้ก็ กัดผิดสองตัว
เมื่อกี้อ่ะพี่
กัด ตรงนู้นนะครับ หางยังไม่พ้นเลย
5 โล 6
5 โล 6
มาแล้วบอกว่าเลย เดี๋ยว
เออ
อากู
5.6
รถตัวโคตรใหญ่
ใหญ่ไม่อ้วน ถ้าอ้วนประมาณ 6-7 ได้อะ
นี่น่าจะเป็นตัวผู้มั้ง
น่าจะตัวเมียนะหัวหลิม ถ้าตัวผู้หัวจะยาวกว่านี้ครับ
ตามหา ตั้งแต่เที่ยง
อ้าว
<laughs>
ออกมาตั้งแต่เที่ยงเลยเนี่ย
ป่านนี้
ครับ ไล่มาเรื่อย
ได้ตัวเดียว
<laughs>
เพิ่งได้เนี่ยพี่
เพิ่งได้ครับ
ได้เมื่อกี้อยู่นี่
มัน
<laughs>
ลงจากอะไรบางบอน5ลงจากตรงนู้นแล้วก็ ไล่มา ไป <laughs> เนี่ย
ใจยังคงคิดถึงเพียงเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง